วันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับ ทาง JohnnyDepp ได้มีการชูกำปั้นแห่งชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กับคดีระหว่าง JohnnyDepp แล้วก็ Amber Heard นั่นเองครับ
Film Force SHOT NEWS
ได้มีการตัดสินแล้วนะฮะ JohnnyDepp ชนะคดีหมิ่นประมาทได้ค่าเสียหายไป สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ วันที่ สอง มิถุนายนนะฮะคณะลูกขุนได้มีการตัดสินความผิดในคดีฟ้องร้องหมิ่นประมาทระหว่าง JohnnyDepp และก็ Amber Heard แล้วนะครับ โดยมีคำตัดสินให้ JohnnyDepp เป็นผู้ชนะคดีหมิ่นประมาทนี้ไป ส่วน Amber Heard เนี่ยก็ชนะคดีที่เธอฟ้องกลับที่ตัวเธอเนี่ยถูกกล่าวหาว่าอดีตสามีของเธอหมิ่นประมาทด้วยเช่นกัน เอ๊ะ ฟังแล้วงงๆมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับทางคณะลูกขุนนะฮะมีความเห็นว่าพาดหัวหนังสือพิมพ์ Washington Post เนี่ยที่ตัวของ Amber Heard เขียนบทความอ้างว่าตนเองเป็นเหยื่อการใช้ความรุนแรงจาก JohnnyDepp เข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาทจริงๆครับ และยังตัดสินให้ Amber Heard เนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านเหรียญบวกกับค่าเสียหายเชิงลงโทษอีก ห้า ล้านเหรียญด้วยเหมือนกันส่วนตัวของ Amber Heard นะฮะ เธอก็ฟ้องกลับ JohnnyDepp ด้วยนะฮะ เพราะว่าทนายของ JohnnyDepp เนี่ยอย่างคุณอดัมวัตแมนเนี่ยกล่าวหาว่า Amber Heard เนี่ยเป็นพวกหลอกลวง และก็กุเรื่องขึ้น ทางคณะลูกขุนก็เห็นว่าฝ่ายของ JohnnyDepp เนี่ยฮะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทเช่นเดียวกันครับ แล้วก็สั่งให้ JohnnyDepp เนี่ยจ่ายค่าเสียหายให้กับ Amber Heard เป็นจำนวนเงิน สอง ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่มีคดีมาเนี่ยฮะย้อนความกันหน่อยไหมย้อนความเอาไทม์ไลน์ง่ายๆไทม์ไลน์ใกล้ๆง่ายๆที่เราน่าจะเข้าใจกันแล้วไปย้อนดูคลิปก่อนๆของผมก็ได้นะมีการไล่ไทม์ไลน์เอาไว้แล้ว เรื่องราวระหว่าง JohnnyDepp กับ Amber Heard เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงที่เขามีความรักกัน จากการที่เล่นภาพยนตร์ด้วยกันนะครับชื่อว่า The Rum Diary ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮะทั้งสองคนก็ปิ๊งปังกันนั่นแหละแต่ว่า JohnnyDepp เขาก็มีแฟนอยู่นะ Amber Heard เขาก็เพิ่งเลิกกับเพิ่งเลิกกับแฟนของเขานะครับ พอทั้งสองคนเนี่ยปิ๊งปังกันเขาก็เลยมาตกลงปรงใจแต่งงานกันครับ ในระหว่างที่แต่งงานกันเนี่ยอันนี้เรื่องราวไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะ มีแค่เขาสองคนที่รู้ความจริงอยู่ว่าทั้งหมดที่เขาพูดมาเนี่ยคืออะไร จากนั้นมาตั้งแต่เขาแต่งงานกัน สิบห้า เดือนครับ ตัวของ JohnnyDepp และก็ Amber Heard เนี่ยได้มีการหย่ากันออกไป แล้วก็ตกลงกันว่าทั้งสองคนเนี่ยถ้าหย่ากันแล้วจะไม่เอาเรื่องระหว่างที่แต่งงานไปพูดให้ใครฟังนะ โดยที่ Amber Heard ระหว่างที่หย่าออกไปเนี่ยก็มีการไปเขียนบทความลงในในนิตยสาร Washington Post เธอได้ระบุเอาไว้ประมาณว่า เธอเนี่ยเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งไม่ได้มีการระบุชื่อว่าเป็น JohnnyDepp หรอกแต่ว่าตัวของ Amber Heard นะฮะในขณะที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ในช่วงระหว่างที่แต่งงานกับ JohnnyDepp นั่นเอง มันส่งผลให้ตัวของ JohnnyDepp เนี่ยฮะเสียหายอย่างมากเลยว่าเขาเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายภรรยาเขาแล้วก็โดนถอดถอนจากโปรเจกต์ต่างๆจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นถูกพักออกจากบทกัปตันแจ็คสเปโร่ในแฟรนไชส์ของ Pirates of the Caribbean ตอนนี้ดิสนีย์ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะเอา JohnnyDepp กลับไปหรือเปล่า รวมไปถึงถูกเปลี่ยนตัวละครเลยครับในบทของ Grindelwald ในแฟรนไชส์ของ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงจาก JohnnyDepp เปลี่ยนเป็นคุณเมดมิคเคนเซนเอามาแทนนั่นเองทั้งทั้งที่ความจริงยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า JohnnyDepp เป็นผู้ทำร้ายร่างกาย Amber Heard จริงๆหรือเปล่า เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับมันก็เลยทำให้ทาง JohnnyDepp เนี่ยต้องมาฟ้องร้อง Amber Heard นะครับว่าไหนตกลงกันแล้วไงว่าจะไม่มีการพูดถึงเรื่องราวช่วงที่เราแต่งงานกันไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ว่าเธอมาพูดแล้วในลักษณะที่ตัวของของป๋าเดฟเนี่ยเสียหายอย่างมากเลย พอเป็นแบบนี้ครับ JohnnyDepp ก็เลยมีการยื่นเรื่องฟ้องร้องครับผมทำให้ตัวของ Amber Heard ก็ต้องมาขึ้นศาลด้วยเหมือนกันมีการยื่นหลักฐานไปยื่นหลักฐานกันมาจนมาถึงขุนแล้วว่าทางฝั่งลงไปวอชิงตันโพสต์เนี่ยเป็นการหมิ่นประมาท JohnnyDepp จริงๆก็เลยทำให้ทางป๋า JohnnyDepp เนี่ยฮะเป็นผู้ชนะคดีครั้งนี้ไปแล้วก็ทำให้ Amber Heard เนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินประมาณสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะฮะหลังจากที่มีการตัดสินคดีนะครับตัวของ JohnnyDepp เนี่ย ได้มีการออกเป็นแถลงการผ่านทาง ไอ จี ออกมานะครับว่าบทความที่ JohnnyDepp โพสต์ลง ไอ จี เนี่ยฮะมีข้อความประมาณว่าหกปีที่แล้วชีวิตของผมของลูกๆผมคนใกล้ชิดของผมและชีวิตของผู้คนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนและเชื่อในตัวผมมาตลอดหลายๆปีนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับภายในพริบตาเดียวเป็นความผิดที่มีข้อกล่าวหาทางอาญาอันตึงเครียดได้ถูกยกระดับขึ้นผ่านทางสื่อที่ได้กระตุ้นกำแพงแห่งความเกลียดชังอย่างหาจุดจบไม่ได้ถึงแม้จะไม่มีการทำร้ายตัวผมแต่มันได้เดินทางไปรอบโลกถึงสองครั้งภายในเสี้ยววินาทีและมันได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและการทำงานของผมเป็นอย่างมากหกปีต่อมาคณะลูกขุนได้คืนชีวิตให้กับผมผมรู้สึกกระอักกระอ่วนจริงๆการตัดสินใจของผมที่ได้ติดตามคดีนี้ถึงจะรู้ดีว่ามันต้องมีอุปสรรคสูงมากที่ผมต้องเผชิญหน้าโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ชีวิตผมกลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลกการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจากได้คิดทบทวนมาอย่างดีแล้วเท่านั้นโดยแรกเริ่มจุดประสงค์ที่ต้องทำคดีก็เพื่อเปิดเผยความจริงโดยไม่คำนึงถึงผลที่จะได้รับการพูดความจริงคือสิ่งที่ผมติดค้างกับลูกๆและผู้คนที่ช่วยเหลือผมอย่างแน่วแน่เสมอมาผมรู้สึกถึงสันติภาพที่ได้รู้ว่าผมทำสำเร็จแล้วผมในตอนนี้และตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นได้รับรู้ถึงความรักอันท่วมท้นแรงสนับสนุนมากมายมหาศาลและความเมตตาจากทั่วทั้งโลกผมหวังว่าคดีนี้ของผม ที่ได้เปิดเผยความจริงจะเป็นตัวช่วยให้บุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมและรวมถึงคนที่สนับสนุนผมให้ไม่ยอมแพ้ผมหวังว่าจะได้รับตำแหน่งของคนบริสุทธิ์กลับมาจนกว่าจะถูกตัดสินให้มีความผิดจริงไม่ว่าจะมาจากทั้งในศาลหรือสื่อเองก็ตามผมรับทราบการทำงานอันสูงส่งของผู้พิพากษาคณะลูกขุนเจ้าหน้าที่ศาลและนายอำเภอผู้เสียสละเวลาเพื่อมาถึงจุดนี้และสำหรับทีมกฎหมายที่ขยันขันแข็งและไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปของผมที่ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือได้เปิดเผยแบ่งปันความจริงได้อย่างดีเยี่ยมสิ่งที่ดีที่สุดกำลังมาและบทใหม่ของชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย JohnnyDepp นี่คือสิ่งที่ตัวของ JohnnyDepp ได้มีการโพสต์ลงไปใน ไอ จี นะครับเป็นบทความที่แปลเป็นไทยออกมาเป็นแบบนี้แล้วแหละหลังจากที่มีการตัดสินคดีว่าป๋าชนะแล้วนะฮะหลายๆคนทั่วโลกที่เป็นแฟนๆของ JohnnyDepp ก็ดีใจนะฮะแล้วก็รู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าเออเนี่ยในที่สุดป๋าก็ได้รับความยุติธรรมนะฮะจากจากการที่โดน Amber Heard หมิ่นประมาทไปนะซึ่ง ความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะกับป๋าอย่างเดียวมันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็น Amber Heard หรือว่า JohnnyDepp ก็ตามเจ็บหนักทั้งคู่ครับหลังจากนั้นนะฮะตัวของ Amber Heard ก็ได้มีการแถลงออกมาด้วยเหมือนกันนะฮะหลังจากที่มีการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Amber Heard ได้มีการแถลงลงไปในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะฮะมีการระบุคร่าวๆว่าเธอรู้สึกผิดหวังอย่างมากหลักฐานที่มีมากมายก็ไม่เพียงพอกับการสู้กับอิทธิพลของอดีตสามีเธอได้ เธอคิดว่าการตัดสินแบบนี้จะทำให้ส่งผลลบต่อผู้หญิงที่กล้าออกมายืนหยัดพูดอีกด้วยสำหรับคำแถลงเต็มๆของ Amber Heard นะฮะได้มีการระบุไว้แบบนี้ครับความผิดหวังที่ฉันรู้สึกวันนี้มันมากเกินจะพูดออกมาได้ฉันใจสลายที่หลักฐานมากมายเท่าภูเขาก็ไม่สามารถยืนหยัดต่อพลังและอิทธิพลของอดีตสามีของฉันได้ฉันยิ่งผิดหวังมากขึ้นอีกเมื่อผลออกมาได้ส่งผลต่อผู้หญิงรายอื่นที่จะยิ่งทำให้นาฬิกาย้อนถอยกลับไปในตอนที่ผู้หญิงลุกขึ้นมาพูดกลับถูกสังคมตีตาให้เป็นเหยื่อและทำให้อับอายมันทำให้ปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงกลับกลายเป็นเรื่องซีเรียสขึ้นมาฉันเชื่อว่าทีมทนายของ JohnnyDepp ประสบความสำเร็จในการทำให้คณะลูกขุนมองข้ามปัญหาหลักของการมีเสรีภาพในการพูดไปจนเมินต่อหลักฐานที่ทำให้เราชนะคดีที่ ยู เค หรือคืออังกฤษนั่นเองฉันเสียใจที่แพ้คดีนี้แต่ฉันเสียใจยิ่งกว่าที่ดูเหมือนฉันจะเสียสิทธิ์ในความเป็นคนอเมริกันนั่นคือการพูดได้อย่างเสรีนี่คือสิ่งที่ Amber Heard มาแถลงนะฮะหลังจากที่มีการตัดสินคดีไปแล้วตอนนี้คดีของทั้งคู่ก็ได้มีการจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดเลยอันนี้ล่าสุดมาสดๆร้อนๆหลังจากที่มีการตัดสินคดีแบบนี้ออกมานะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบทั้งโลกเลยนะฮะได้มีการไปก่นด่าไปว่าตัวของ Amber Heard นะฮะว่าเป็นผู้หญิง ตอแหลว่าเป็นผู้หญิงหลอกลวง ซึ่งตอนนี้นะฮะผู้บริหารของ Warner Brothers ได้มีการออกมาบอกแล้วนะฮะว่าฉากทั้งหมดของ Amber Heard ใน Aquaman and the Lost Kingdom หรือใน Aquaman ภาค สอง เนี่ยจะถูกตัดออกจากภาพยนตร์ทั้งหมดครับ ซึ่งนี่คือบทความที่ตัวของ Juliet Lawrence Fisher นะฮะคือผู้ที่นั่งตำแหน่งของ Executive Producer ของ Aquaman ภาค สอง นั่นเองได้มีการลง ไอ จี Story ไว้แบบนั้นนะครับ เป็นที่น่าเสียดายสำหรับบทของมิราเพราะว่าถ้าเขาจะตัดสินใจแบบนี้เนี่ยควรที่จะทำตั้งแต่แรก ถ้าจะมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงก็ควรมีตั้งแต่แรก ไม่ใช่มาถ่ายจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเปลี่ยนตัวมาตัดบทออกอย่างเงี้ย แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อบทภาพยนตร์ในภาพรวมขนาดไหนสำหรับแฟนภาพยนตร์เนี่ยผมคิดถึงเรื่องนั้นมากกว่า ซึ่งหลังจากที่มีการพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยฮะ หลังจากที่มีการตัดบทของมิราตัดบทของ Amber Heard ออกจากภาพยนตร์เรื่อง Aquaman สอง ไปทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องตลกตลกอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคดีนี้ครับ นั่นก็คือตัวของคุณบรูซแคมเบลครับ คือบทมิราที่คุณ Amber Heard เขาเล่นไว้เนี่ย มันมีข่าวนะฮะว่า เอ้ยเขาอยากให้คนอื่นมารับบทเป็นตัวละครมิราแทนไม่ว่าจะเป็นเอ้ยอันยาเทเลอร์จอย เอมิลี่บลันต์ เอมมาวัตสัน เอมมาสโตน เนี่ยฮะ ดาราที่เรียกว่าเป็นนางเอกทั้งหลายแหละเนี่ย อยากจะให้มารับบทมิราทั้งนั้นเลย คนหนึ่งนะฮะที่ถูกเสนอชื่อว่าให้มารับบทมิราสิ ก็คือตัวของคุณบรูซแคมเบลครับ เฮ้ย นี่จะเล่นตลกอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงๆนะ คุณบรูซแคมเบลก็มาบอกนะฮะว่าเขาก็อยากรับช่วงต่อบทของมิราเหมือนกัน พูดถึงบรูซแคมเบลเนี่ยเป็นนักแสดงวัยเก๋านะฮะ เป็นนักแสดงคู่บุญของคุณแซมไรมี่เลยเหมือนกัน แล้วก็มีผลงานล่าสุดก็คือไปโผล่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเอง หลังจากที่มีเหล่าแฟนๆนะฮะที่มีการตั้งแคมเปญกันที่จะเรียกร้องให้บรูซแคมเบลเนี่ยมา รับบทแทนดาราที่กำลังมีปัญหาอย่าง Amber Heard ในบทของมิราอยู่ ซึ่งตัวของบรูซแคมเบลก็เห็นแคมเปญนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เหมือนเป็นการตอบกลับเชิงโจ๊กโจ๊กเชิงตลกนะฮะว่าตัวแกก็ได้รับทราบนะ แล้วก็เห็นทวิตเตอร์นี้ แล้วก็ไปทวิตต่อนะฮะว่าสนใจนะ เอาบทเนี้ยมาเลย ก็คงจะแซวๆเล่นๆธรรมดาเลยเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ ก็เอามาปิดท้ายแล้วกันนะฮะ กับเรื่องเครียดๆระหว่าง คดีของ JohnnyDepp แล้วก็ Amber Heard นะฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวของ JohnnyDepp เนี่ยเหมือนกับว่ามีผลงานล่าสุดนะฮะ กำลังจะมีผลงานลงโรงภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันนะฮะ รอคอยดูกันอีกทีว่าจะเป็นเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ใช่หนังฟอร์มกระแสหลักหรอก เป็นภาพยนตร์ฝรั่งเศสนะ จากที่ผมได้ดูรายงานมานะฮะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเห็นผ่านๆว่าแกกำลังจะมีผลงานล่าสุดออกมาแล้ว ยังไงก็ร่วมสนับสนุนผลงานของ JohnnyDepp ได้นะครับ ดีใจนะฮะ ดีใจที่ JohnnyDepp ชนะคดี แต่ว่าคดีนี้จะชนะจะแพ้ทั้งสองคนเจ็บทั้งคู่นะครับ เจ็บทั้งคู่จริงๆ แล้วก็ ที่น่าสงสารเลยนะ เอาจริงๆ อันนี้อันนี้คือคิดคิดแบบตามทั่วๆไปเลยนะ คือเราอาจจะไม่ได้เห็นผลงานการแสดงของ Amber Heard อีกแล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel